โปรนะคะวันนี้ซื้อที่ kimberlite นะ1กล่อง 699 บาท ใส่กระป๋องเช็คแบบนี้ไป
ใช่ present ไก่
เอา ไก่ ken ken ค่ะไก่ของหลาน
เออ
ร้อนอ่ะ
ไก่แดงที่ชยโปรดปรานมาก
เฮ้ย
เป็น
นี่นะคะ
เป็ดย่างถ่านนะคะ อันนี้ย่างมาแล้วก็จะใส่ไมโครเวฟแล้วกินเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปย่างอีกทีนึงก็ได้
ไปเถอะนี่คือไก่กอแล้ใช่ป่ะ
ไก่ก่อนแล้ว
กอแล้ใช่ป่ะ
อร่อยมากไก่เคน
อ่ะ ken ken
ken ken อร่อยมาก
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะพี่เสือ
อร่อยครับ
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อร่อย
อร่อย
ต้อง
เป็นหมา aggressive
รำคาญ
ยำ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 
มานี่มา